ไม่รู้ค่ะ อยู่ๆก็หลุด เอาใหม่ ไม่ใช่แค่ไลฟ์หลุดเกมหลุดด้วย เมื่อกี้หลุดนะ ก็ขึ้นไลฟ์ใหม่เลย เพราะว่าขึ้น stream ไม่ทัน เพราะว่ามัวแต่อะไรก็ไม่รู้ อยู่กับห้องแล้วก็ เกมเหมือนจะหลุดแต่ว่ายังอยู่ดีกลับมาได้นะคะ โอเคก็เราน่าจะอย่างเงี้ยแหละ เราน่าจะไม่แก้อะไรแล้ว ไม่แก้แล้ว ก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้แบ่งก็ปรับฟาวไปค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่า <laughs> เอาจริงๆก็อยากทำตามกติกาแต่มันเสียดายไง มันเสียดายแบบ อ่ะ เมื่อกี้หลุดก็เลยขึ้นไลฟ์ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะ เผื่อใครมาที่หลังแล้ว เอ๊ะ ทำไมไลฟ์มันเป็นอย่างนี้ มีไลฟ์ EP 3 3รอบ เอ้ย 2รอบ จะพูดเป็นลาง 3รอบทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปเปิดกดให้ดู แป๊บนึง ไปเปิดกดดูอีกรอบก่อนเพื่อความชัวร์ แต่จริงๆอ่ะ เราก็น่าจะอย่างเงี้ยแหละ พอแล้ว คือก็ไม่ได้จะ <laughs> อยากจะขึ้นซ้ำ อยากจะลงแล้วค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้วเลยเวลาแล้วด้วย แต่โอเคเดี๋ยวมา โอเคกฎนะคะของ Shell Challenge ที่คุณแอมเขียนนะ อันนี้เราอ่านจาก Facebook นะคะ เพจ I am Sim เนาะ กติกา ดาวน์โหลด Shell EeveeEvo จาก Gallery ID I am Sim ลงพื้นที่บ้านขนาด 30 คูณ 20 ข้อ 2 สร้างบ้านตามธีมของ EV ที่ Evo แล้ว ตามกำหนดให้ 1 ตัว โดยดึงเอาสีหลักมาใช้ หรือเพิ่ม feel ของธาตุเข้าไปด้วยก็ได้ ถ้าทำได้ 3 นะคะ ใช้ต้นไม้สีเข้มสีอ่อนเข้ามาร่วมได้ แต่ยังคงยึดธีมสีเป็นหลัก ก็คือสามารถเป็นแดงเข้มแดงอ่อน สมมติเราเลือกสีแดงมาใช่ไหม แดงเข้มแดงอ่อนยังไงก็ได้นะคะ แต่แบบธีมสีเดิมเป็นหลัก ห้ามทุบ เดี๋ยว ไม่ใช่ ธีมสีหลัก ไอเทมบ้านจะมีสีอื่นติดมาด้วย แบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ แต่แบบแค่มองภาพรวมแล้วมันเป็นสีของธีมตัวนั้นๆ ข้อ 4 นะคะ สามารถขยับ shell ทั้ง 3 ชิ้นได้ตามใจเลย แต่ห้ามทุบ ห้ามเปลี่ยนคาน half wall หรือรั้ว ข้อ 5 นะคะ ต่อเติมผนังได้ไม่จำกัด ข้อ 6 ไม่จำกัดจำนวนชั้น แต่ห้ามมีห้องใต้ดิน ข้อ 7 นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้งานได้ ก็คือจะวางให้มันใช้งานไม่ได้ก็ได้นะคะ มันวางตามใจเราได้นั่นเอง ข้อ 6 ติด แฮชแท็ก EeveeEvo และบอกว่าเลือกตัวไหนในคำอธิบายของแกลเลอรี่ด้วย ข้อ 9 นะคะ แจ้ง Gallery ID และส่งภาพบ้านมาใต้โพสต์นี้ ก็คือโพสต์ในบ้านฟ้านั่นเอง พร้อมระบุด้วยว่ามี Business Hobby หรือ Get Together หรือยัง โพสต์ส่งบ้านก่อนวันที่ 28 สิงหานะคะ No CC แล้วก็แพ็คเสริมที่เขามีก็ ให้ไปดูในคอมเมนต์ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ จริงๆมันต้องต่อกันในไลฟ์นั้นน่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราขึ้นใหม่ก็ได้ เราถือว่ามาอธิบายกฎสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำด้วยละกัน กฎมีประมาณนี้ค่ะ ก็ ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์เข้ามาดูเนาะ แล้วก็เราก็น่าจะจบบ้านหลังนี้ไว้เท่านี้แล้วแหละ จริงๆเรามองว่าจากกฎกติกา ไม่มีคำว่าห้าม กั้นห้องนะ ใช่ปะ เรามองว่ามันไม่มีนะ แต่ว่า เราจะไม่กั้นตามก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อความชัวร์ก็ใครที่ทำที่หลังก็ ไม่กั้นห้องก็ได้ค่ะ เพื่อความชัวร์เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจในกฎกติกา ซึ่งเขาเขียนมาแค่นั้นน่ะนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ สำหรับคนที่ตามดูมานะคะ 5 นาทีกว่า <laughs> ก็น่าจะเป็นไลฟ์ที่สั้นที่สุดขึ้นแค่ 5 นาที ถือว่ามาอ่านกฎกติกาให้ฟังก็แล้วกัน สำหรับ Challenge อีวีน้อยนะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นตัว อีวีพลังจิต เย่ เราว่าสีมันก็ใกล้เคียงอยู่นะ นั่นแหละ เราเอาแค่นี้แหละ ส่งแล้ว <laughs> แล้วก็ จบ Challenge ไปอีกหนึ่ง Challenge สำเร็จนะคะ เซฟลอต น่ารักเนาะ คือมันคิดอะไรไม่ออกแล้วว่าจะใส่อะไร แล้วเขาบอกให้ระบุด้วยใช่ไหม ระบุตัวที่ใช้ด้วยเหรอ ต้องพิมพ์ เอ้าทำไมอยู่ๆเปลี่ยนภาษาไม่ได้ค่ะ เอาแล้วชิบหายแล้วกู เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตั้งแต่เมื่อกี้ละ แป๊บนึงนะ งงมากนะ จ๊ะ ทำไมเธอถึงเปลี่ยนภาษาให้ฉันไม่ได้ น่าจะเขียนถูกนะตัวพลังจิต แล้วก็ แฮชแท็ก EeveeEvo ถูกต้องเนาะ ประมาณนั้น ซึ่งเราก็ ตามนี้ไม่รู้อะไรหายบ้าง เพราะว่าตอนปรับเชลบ้านปรับแบบ เพื่อจะทำให้มันเป็นเชลเดียวกันนะ ก็เลยปรับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ ไปแล้วไม่ได้กินข้าวเลย เซฟก่อนเพื่อความชัวร์ แล้วก็เอาขึ้น เรียบร้อย น่าจะขึ้นแล้วปะ ไปเช็คดิ คือแล้วคนอื่นเขาทำกันสวยมากเลยดูดิ มันเบิ้ลปะ ไม่เบิ้ลเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาดูก็ ขอให้ ฝันดีนะคะ <laughs> ส่วนใครที่มาดูย้อนหลังก็ ใช้ชีวิต happy happy ค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย ว้าว วันนี้ปัญหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คอมเป็นไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไปแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย